คลิปนี้เป็นคลิปที่จะรีวิวเกม เกมลากเส้นโยงเส้นต่อจุดนะครับ เกมนี้ถูกพัฒนาโดยใช้ Flash AS สาม โดยคุณสามารถที่จะ Export ตัว Flash เนี่ยออกมาเป็น ไอ พี เอ เพื่อนำไปติดตั้งบน iPad บน iPhone ของคุณ หรือจะ Export เป็น เอ พี เค เพื่อไปติดตั้งบนระบบปฏิบัติการ Android Tablet หรือว่าสมาร์ทโฟนต่างๆนะครับ ผมจะมาลองดูว่าฟังก์ชันของเกมนี้คืออะไรบ้างนะครับ หน้าแรกเข้ามาจะมีจะมีเส้นหลายๆแบบด้วยกัน ทั้งเส้นตรงเฉียง โค้งนะครับ เส้นโค้ง เส้นโค้งก็ได้นะครับ สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม รูปดาวนะครับ ทำเป็นเหมือนเอ่อให้เด็กฝึกเหมือนเป็นหัว หัวของตัวอักษรในภาษาไทยนะครับ หัวหน้า หัวบนวืบหน้า หัวหลัง โดยที่เกมนี้จะมีข้อจำกัดคือสามารถลากได้เส้นเดียวเท่านั้น เส้นเดียวยังไงคือ ในหนึ่งในหนึ่งเกมนะครับ เราจะลากขึ้นไปได้หนึ่งเส้นเท่านั้นปุ๊บโดยมีถ้าถ้าลากเสร็จจนเส้นสุดท้ายจุดสุดท้าย ก็จะประมวลผลคะแนนออกมาเป็นดาวนะครับ แล้วด้านล่างก็คือกดอันนี้คือเริ่มด่านเดิมใหม่นะครับด่านเส้นตรง ถ้าเรากดไปปุ๊บแล้วเกิดพลาดออกไปข้างนอก ปุ่มจะเด้งกลับมาที่เดิม ดาวก็จะลดลงไปเหลือสองเมื่อกี้ผมพลาดไปหนึ่งนะครับ ลองดู เห็นไหมครับ จะเหลือสองดาว เหลือสองดาวแทน กดปุ่ม next ก็จะ next มาด่านถัดไป อันนี้เป็นขีดลง กดปุ่มที่เมนู ตรงนี้จะกลับไปที่หน้ารวมเส้น เส้นพวกนี้คุณสามารถที่จะสร้างขึ้นมาเองเลยนะครับ สร้างขึ้นมาได้ว่าอยากได้การ การแบบฝึกหัดรูปแบบไหนเส้นแบบไหนคุณสามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้ เมื่อสร้างคุณมาเมื่อสร้างเส้นขึ้นมา คุณก็จะวางจุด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  mark อย่างนี้ครับ mark ไว้เรื่อยๆอย่างนี้ เมื่อโปรแกรม run มันก็จะ สามารถ นะครับไปตามจุดไปตามจุดได้ ถ้าออกมาข้างนอกปุ๊บ จุดกลมๆนี้ก็จะเด้งกลับไปเมื่อออกมาในระดับ ห่างระดับหนึ่ง มากเกินไปปุ๊บ จุดจะจุดจะเด้งเข้าไปนะครับ ทำให้ผู้ผู้ใช้นักเรียนเนี่ยก็จะต้องกลับมาคลิกที่จุดนี้ และลากใหม่ ครับ เมื่อกี้ผมเมื่อสักครู่ผมพลาดสองครั้ง ก็จะได้หนึ่งดาวแต่ถ้า เกิดพลาดพลาดมากกว่าสามครั้งจนไม่เหลือดาวล่ะครับลองดูนะครับ ผมลองดูพลาด มากกว่าสามครั้งผมพลาดหนึ่งครั้งและ พลาดสองครั้ง พลาดสามครั้ง พลาดสี่ครั้ง ปั๊บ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  ตัวเกมจะแสดง ข้อความว่า fail แล้วมีคำแนะนำข้างล่างด้วยครับว่า ให้ try again คือลองเล่นใหม่ซะเพราะว่าคุณคุณ fail มากเกินไปคุณ ต้องกลับไปเล่น ใหม่ ครับ ทีนี้ ตรงนี้ setting setting ตรงนี้ ตรงหัวมุมขวานะครับ สามารถที่จะเลือก เกมได้ว่ามี easy easy medium hard ผมลอง hard เลย มันจะต่างยังไงจาก easy ลองเข้ามาดูกันนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเล็กลง ตัวเส้นจะเล็กลงนะครับ ยิ่งยาก เส้นก็จะเล็กลง เราสามารถเปลี่ยน เปลี่ยนตรงในเกมนี้ได้เลยครับเป็น medium ปุ๊บ มันจะใหญ่ขึ้น เห็นไหมครับเส้นจะใหญ่ขึ้น easy ก็จะใหญ่สุด hard เล็กสุดนะวิธีการเล่นก็เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่เส้นจะเล็กลงเท่านั้นเอง ครับ ซอสพวกนี้คุณสามารถนำไปพัฒนาต่อได้เลย ผมขาย source code ที่เว็บไซต์ ไอแอมตั้ม ดอท คอม เข้าไปดูรายละเอียดรายละเอียดได้ที่นั่นเลยนะครับ พวกด่านพวกนี้คุณสามารถที่จะ create ออกมาได้เลยอยากได้เส้นแบบไหนคุณสามารถสร้างขึ้นมา อยากได้ด่านมากกว่านี้อยากได้อยากได้ด่านน้อยกว่านี้ก็ได้ สามารถสร้างขึ้นมาได้ง่ายๆทางผมก็จะมีไกด์ในการเข้าไป modify develop เพิ่มเติมให้นะครับ เข้าไปดูกันได้เลยที่เว็บไซต์ครับผม ไอแอมตั้ม ดอท คอม ขอบคุณครับ